สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มารีวิวให้คนได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือไมโครโฟนตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับผมเป็นของแบรนด์ SIGNO E-SPORT นะครับ รหัส MP-702 นะสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้เองนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแล้วก็ทดสอบเสียงว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้นะ โอเคสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่มีไฟ RGB นะครับอยู่ที่บริเวณฐานนะครับตรงนี้นะ ไฟ RGB จะมีอยู่ 15 โหมดนะครับสามารถปรับโหมดไฟได้นะนี่หลังกล่องนะครับก็จะบอกสเปคต่างๆไว้สำหรับ หัว ของไมค์ตัวนี้นะครับหัวเสียบก็จะเป็นหัวแบบ USB นะครับ 2.0 นะ เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องนี้กันเลยนะครับผม โอเค เปิดมาก็ข้างในก็จะมีแมนนวลครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ e-sport นะครับ เอาไว้ติดได้นะ แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ เจ้าไมค์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องลงก่อนเนาะ โอเค นี่นะครับจะเป็น ไมค์นะครับ SIGNO E-SPORT เนาะ เป็นไมค์ตั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขยับตรงข้อต่อก่อนนะครับ ว่าหลวมไหมหรือฝืดไปไหมนะครับ โอเค ก็ สำหรับข้อต่อนะครับก็อยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับไม่หลวมเกินนะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเราแค่แบบแค่จิ้มเงี้ยมันก็โยกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าหนืดกำลังดีนะครับสำหรับข้อต่อของไมค์ตัวนี้นะ ตัวไมค์นะครับจะมีฟองน้ำนะครับ ติดมาแบบนี้เราก็สามารถถอดออกมาได้นะ นี่นะครับ พอถอดฟองน้ำออกมาก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในตัวไมค์นะ ฟองน้ำนี้ก็จะช่วยซับเสียงนะครับ พวกเสียงแทรกเสียงอะไรเนี่ยครับ ก็จะช่วยซับเสียงได้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสำหรับ เปิดปิดไมค์นะ สมมุติว่าเรากำลังคุยอยู่ แล้วมีคนเดินเข้ามานะครับ เรา ก็จะทำการปิดไมค์นะครับ เพื่อ ให้คนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ย ไม่ได้ยินที่เราคุยกับคนอื่นนะที่เดินเข้ามานะครับ เพื่อแบบสมมุติเราคุยกันใน Discord นะครับ กว่าเราจะเปิดเข้าโปรแกรมแล้วไปกดปิดเสียงนะครับ มันอาจจะไม่ทันนะ แล้วก็จะไมค์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มตัดเสียงตรงนี้เลยนะ คือหมุน เลื่อนปิดปุ๊บ ก็จะทุกคนก็จะไม่ได้ยินเสียงเรานะ ต่อมามาที่ด้านล่างของไมค์นะครับ ด้านล่างของไมค์ก็จะเป็นปุ่ม แบบนี้ นะครับ ปุ่มแบบนี้ ปุ่ม M ก็คือโหมดนะครับ เอาไว้ปรับไฟ RGB นะครับผม ไฟ RGB นะครับ สังเกตจะออกบริเวณ ช่วงตรงนี้นะ ไฟ RGB จะออกช่วง ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นปุ่มลดเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงไมค์นะครับ เนาะก็ประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ เบา นะครับผม โอเค เรามารีวิวไมค์เราก็ต้อง ให้ทุกคนได้ฟังเสียงไมค์เนาะ เดี๋ยวผมจะ ต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำการอัดหน้าจอบันทึกเสียงให้ทุกคนฟังนะครับว่าเสียงไมค์ตัวนี้เป็นยังไงเนาะโอเคครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าที่เขาบอกว่ามี 15 โหมดไฟเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามานับเลยนะครับว่าโหมด 1 ถึงโหมด 15 เนี่ยไฟจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเวลาเราปรับโหมดนะ ก็จะปรับตรง นี้นะครับ ตรงปุ่ม M ตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมนี่เป็นไฟโหมด 1 นะครับ เป็นโหมดปึ๊บโหมด 2 นะครับ โหมด 3 นะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ ก็ไฟ 15 โหมดนะครับ ก็ปรับมาส่วนใหญ่ก็ จะเจอแต่โหมดไฟที่เป็นไฟค้างเนาะ ก็จะมีไฟที่ไล่สีประมาณ 3-4 โหมดนะครับ เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟค้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบสีไหนก็ไปปรับเอานะครับ ส่วนตัวผมก็ ชอบให้มันไล่เฉดอย่างนี้นะครับ RGB นะครับผม ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังเสียงของไมค์ตัวนี้กันเลยนะครับผม
โอเคครับ ก็นี่นะครับเป็นเสียงจากเจ้าไมค์ SIGNO MP-702 ตัวนี้นะครับผม นะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ระยะห่างจากผมกับไมค์นะครับอยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยไปอีกสัก 20 เซนนะครับว่า ไมค์มันจะยังรับเสียงของผมได้อยู่ไหมนะครับ โอเคครับนี่เป็นเสียงระยะประมาณ 20 เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปอีก 20 เซนนะ แล้วก็ทุกคนรอฟังเสียงนะครับผม โอเคครับนี่นะครับเป็นเสียงอีกระยะหนึ่งนะครับ ผมถอยออกมาห่างจากไมค์ประมาณตอนนี้ห่างประมาณ 40 เซนนะครับ นะ ก็เสียงเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ตั้งโต๊ะนะครับ เอาไว้ใช้คุย Discord กับเพื่อนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคนที่ชื่นชอบไมค์ตัวนี้ก็แนะนำครับสำหรับ มือใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากมีไมค์ใช้นะครับ งบราคาถูกนะครับ ราคาอยู่ที่ ประมาณ 390 บาทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม